ฟังเสมอ เรื่อง สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงสอนให้มนุษย์รู้จักบำเพ็ญประโยชน์สามอย่าง ประโยชน์ปัจจุบัน ประโยชน์ภายภาคหน้า ประโยชน์อย่างยิ่ง ดังที่ได้ยก เทศนาของท่านตอนที่มา รวมไว้ในท้ายนี้ คำสอนของท่านนั้นอาจจะถือเป็นข้อสรุปปฏิปทา คุณธรรมของท่าน ผู้สอน ได้เป็นอย่างดี <coughs> ท่านได้ปฏิบัติมาแล้ว เป็นตัวอย่างที่เรา จะได้พยายามเจริญรอย ตามคำสอนของท่าน เริ่มแรกท่านให้บำเพ็ญประโยชน์ตน อัฏฐ อัตตะประโยชน์ ก่อนท่าน จะสอน ก่อนท่านสอนเสมอ เราต้องว่ายน้ำ ให้เป็นเสียก่อน จึงค่อยสอนให้คนอื่น ว่ายน้ำ ถ้าต่อเรายังว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยตัวเองไม่ได้ ไปสอนเขา เขาก็ ลั่งแก่ จะพากันจมน้ำตาย ด้วยกันหมด ดังนั้นระยะแรก <coughs> ท่านจึงบำเพ็ญเพียร อย่างอุกฤษ ว่า ชกชอกซ้อน ชอกสอนซ้อนตัว อยู่ในกลางป่าลึก จนมาบำเพ็ญประโยชน์ แก่ตนเอง ได้สมปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ทำประโยชน์แก่ญาติ เพื่อนร่วมชาติ ร่วมศาสนา ร่วมพระมหากษัตริย์ เป็นประโยชน์แก่โลกทำประโยชน์แก่โลกแก่ชนโลก ต่อไป เป็นวิหารธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ของท่าน เออเนี่ย วัดป่าบ้านนาจิก วัดป่าศรีละอาดดงมอทอง สำนักสงฆ์ธรรมจันทร์ วัดป่าภูสิงห์น้อยภูกิ่ว สำนักสงฆ์ภูธรรมบูชา สำนักสงฆ์ สแนน และวัดเจติยาวิหารภูทอก เป็นเสมือน เจดีย์ศรีลา ที่ท่านได้ก่อตั้งไว้ โดยเฉพาะ ที่วัดเจติยาคีรีวิหาร ซึ่งท่านได้สร้างสะพาน เวียนรอบเขา โดยรอบเป็นชั้นๆจนถึงยอด ทำให้ภูทอกเป็นสถานที่ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้มุ่ง ไปปฏิบัติธรรม และพักผ่อน กิตติศัพท์อันดีงามขององค์ท่านเอง และสถานที่ ซึ่งท่านบูรณะและสร้างสรรค์แล้ว ได้ชักนำให้ประชาชนจากที่ใกล้ที่ไกล พากันสนใจ แม้ชาวต่างประเทศ ก็จัดคณะมากราบคารวะ มาเยี่ยมชมสถานที่ไม่ได้ขาด อ่านยาวหลายเนาะไปอ่านเอง อ่านเองอ่านแล้ว อ่านแล้วอ่านอีกจึงจะเข้าใจในการปฏิบัติ อ่านแล้วทิ้งไปเลยไม่ได้ไปปฏิบัติ อ่านแล้วอ่านซ้ำ มา อ่านแล้วมานั่ง พิจารณา อ่านแล้วมานั่งพิจารณา พิจารณาอะไรตามหนังสือนั่นแหละพิจารณาดู เออ มันเป็นยังไงจิตใจเราเป็นยังไง ชีวิตเราเป็นยังไง เนี่ยอ่านแล้ว มาทวนกระแสดู มันได้ผลหรือเปล่า การบำเพ็ญภาวนา การปฏิบัติธรรมของ เรา อ่านแล้วต้องทวนทวนแล้วก็มาอ่านอีกแต่มันจะได้เข้าใจ ในการปฏิบัติ ธุดงค์ข้อวัด ความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ท่านชำระอะไร ท่านพอกจิตพอกใจหรือพอกอะไร เออศาสนาจึงเกิดขึ้น อันนี้เป็นการสำคัญ การเป็นอยู่ การสืบทอดพระศาสนา การรับถ่ายทอดพระศาสนา ผู้สืบทอดพุทธศาสนา ท่านปฏิบัติอย่างไร จึงได้สืบทอดมา ไว้ฝากไว้กับโลก นี่เป็นการสำคัญ พุทธศาสนา ไม่มี ศาสนาใดเหนือโลก มีศาสนาพระพุทธเจ้า ทำเหนือโลก ทุกอย่าง ท่านก็ไม่ได้สอนที่อื่น รวมที่กายนี่แหละ ธรรมะที่กายนี่แหละ ที่อวัยวะนี่แหละ กรรมฐานห้า ผมขนเล็บฟันหนัง นี่ฐาน เราเห็นฐานอันนี้เป็นอย่างไร ในหนังสือนี่ท่านเขียนไว้หมดอ่านแล้วมาพิจารณาดู น้อมเข้ามาดู ใครจะอยู่ต่ออีกมีไหม ไม่มี ถือว่า ถือว่า ถือว่าไม่ได้ทำ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ท่านสอน พุทโธท่านสอนให้สบาย ธัมโมก็สอนให้สบาย สังโฆก็สอนให้สบาย ถ้าถ้าใจวุ่นวายขัดข้องหมองมัว ก็ไม่ใช่ใจพุทโธ ไม่ใช่ใจธัมโมไม่ใช่ใจสังโฆ จิตเบิกจิตบานจิตชื่นจิตเลื่อนเริง จิตกล้าหาญ จิตไม่โศกจิตไม่เศร้า นั่นเรียกว่า ใจพุทโธใจธัมโมใจสังโฆ ใจสวรรค์ ใจพระนิพพาน จึงสมกับ โบราณท่านว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ที่ใจ พระนิพพานก็อยู่ที่ใจ ใจทุกข์ใจร้อนใจโศกใจเศร้า ก็เป็นนรกเท่านั้น อ่านั่น มันทุกข์มันเผาพระลาน มันทุกข์ มันทุกข์ ใจชื่นใจบาน ใจสนุกใจสนาน ใจสวรรค์ใจสงบสงัด ใจบริสุทธิ์คือ ใจพระนิพพานเท่านั้น ดังนี้สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจพระนิพพานก็อยู่ในใจนั่นเอง พุทโธ ก็อยู่ที่ใจของเรา ผู้รู้ก็เอาอะไรมารู้ จะเอาใจรู้ธรรม เอาใจรู้ธรรมโม ก็อยู่ที่ใจ ใจรู้ว่าเป็นธรรม ใจเป็นผู้รู้ เป็นปัญญา สังโฆผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ถ้ารู้แล้วปฏิบัติให้รู้จริง เห็นจริงตามความเป็นจริงเท่านั้น ใจเกิด ใจเป็นผู้รู้ซึ่งเป็นพุทโธได้ เราจะไปหาพุทโธ ธัมโมสังโฆที่ไหนล่ะ เออไปหาสวรรค์ ได้ที่ไหน หาพระนิพพานได้ที่ไหน เรากลัวนรกที่ไหน เรากลัวนรกที่ไหน เราไม่ทำบาป ที่ใจแล้ว มันก็ไม่ตกนรกได้ มันก็ไม่ตกนรกได้อย่างไร เนี่ย ใจของเราเศร้าหมอง ใจเราทำบาป ใจเกิดโก้มักดอง อยู่โดยกิเลสตัณหา เนี่ย ไม่ไม่มันไม่หนีไปสามอย่างนี้เลยได้บทไหนก็ มาในสามอย่างนี่หมดเลยความโลภความโกรธความหลง จิตก็เศร้าหมองแน่ เมื่อใจเศร้าหมอง ใจก็ตกนรก มันก็เป็นนรกเท่านั้น นี่ไฟกระแส ของนรกมัน สัมผัสเข้ามาคือราคะ โทสะ โมหะ ถ้าเราไม่ชำระออก ไฟนรกตัวนั้น มันก็เสื่อม อยู่ในใจของเรา ตายไปก็ไปสู่ทุกทุก ทุกขติ ตายไปก็ไปนรก ที่เก่านั่นเอง เพราะมีเชื้อเก่าเดิมอยู่แล้ว เราตัดกระแสไฟนรกไม่ได้ ท่านให้ติดอ่า ท่าน ให้ติดอยู่ที่ ใจ ให้ติดอยู่ที่ใจ คือ ใจชื่นใจชมใจสงบใจดี ใจไม่โศก ใจไม่เศร้า ใจเป็นสวรรค์ ก็ใน ในลื่นลม ในลื่นลมในทาน ในลื่นลมในทานในศีล ในภาวนา ในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ ตายก็ไป สวรรค์ จิตบริสุทธิ์ หมดจด ใจหาเวรไม่ได้จิตหมดจดแล้วใจหาเวรไม่ได้ หาความเศร้าหมองไม่ได้ หาความลำบากเบียดเบียนหาความพยาบาทเบียดเบียน ไม่ได้ เป็นใจที่บริสุทธิ์ หมดจด ก็เป็นพระนิพพานเท่านั้น ไม่มีทุกข์ ไม่มีทุกข์ดังว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ที่ใจนิพพานก็อยู่ที่ใจ พุทโธ ผู้รู้ มันเป็นอย่างนั้น พากัน พวกเราภาวนาพุทโธ ถ้าเราไม่รู้สัจธรรมตามความเป็นจริง ไม่เชื่อว่าพุทโธ ได้ ได้แต่ชื่อ ตัวรู้สัจธรรมของจริงจึงเป็นพุทโธ ท่านรู้อย่างไร ท่านรู้สัจธรรม รู้ว่ารู้ว่า ร่างกายของเรา นี่เป็นของไม่สะอาด เป็นของสกปรกโสโครก เป็นของปฏิกูล พึงรังเกียจ ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรานี้เป็นของน่าเบื่อหน่าย ยิ่งนัก นี่พุทโธท่านรู้เช่นนี้ สัจธรรมของจริงพุทโธท่านรู้ตามสัจจะ ของจริง ว่าร่างกายของเรานี้มันเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม เป็นธาตุสี่ธาตุธาตุสี่ดินน้ำ ไฟลม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ ตนเราเขานี้ พุทโธท่านรู้อย่างนี้รู้ว่า นี่คือสัจธรรม เอาละเนาะไปอ่านเอาเองเด้อ อ่านแล้วทวนดู อ่านแล้วมาทวนดู อ่านแล้วมานั่งดู เนี่ย ดูอะไรดูกิเลส ดูความโลภดูความโกรธดูความหลง ดูอะไรความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะ มันดองอยู่ในใจ มันก็หลงความอยากทะเยอทะยานแม่ พิจารณาดูตรงนี้นั่นแหละคนว่า พุทโธท่านรู้ว่า ร่างกายของเรา มันเป็นซากศพซากผี อ่านั่น ตาย ตายลงร่างกาย ก็ผุพังเน่าเปื่อย สู่สภาพ เดิมคือ สู่สภาพเดิมคือดินน้ำไฟลม นี่พุทโธท่านรู้อย่างนี้ พุทโธท่านรู้ว่า สังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เป็นของไม่ใช่ของตนไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของแห่งตนไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา นี่พุทโธท่านรู้อย่างนี้ ท่านจึงจะ อ่าท่านจึงจะได้วาง วางได้รู้แล้วพุทโธท่านรู้ว่านี่ทุกข์ นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่คือธรรม อันเป็นที่ดับทุกข์ นี่คือข้อปฏิบัติอันถึงธรรมอันเป็นที่ดับทุกข์ นี่คือสัจธรรม พุทโธท่านรู้ว่า นี่คือทุกข์ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่เป็นทุกข์นี่ มันไม่ได้ไปที่ไหนมาวนอยู่ในร่างกายอันนี้ กิเลสหวงหวงเป็นตัวเป็นตนก็อยู่ในกายอันนี้ เป็นทุกข์ก็อยู่ในกายนี้อยู่ในกิเลสทั้งหลายนี้ ความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะ นี่มันเข้ามา เมื่อพิจารณาความโลภความโกรธความหลง เมื่อมันไม่มีมันมาจากไหนมันมาแล้วมันมาอยู่ที่ไหน เราสละทิ้งสละทิ้งทิ้งแล้วมันไปอยู่ไหน นะอันนี้มันเกิดมาสำหรับโลก ความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะไม่ว่าสัตว์มนุษย์ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าสัตว์ประเทศใด มีความโลภความโกรธความหลงกันทั้งนั้นของหวงหึงทั้งนั้น นะดูดิ นี่นั้นมนุษย์ เป็นมนุษย์ ที่สูงสุด เป็นมนุษย์ที่ต่ำสุด อ่าเอาละ วันนี้ไม่มีอะไร ทำอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ